สวัสดีครับ มาพบกับรายการหุ้นเซ็ตร้อยครับ วันนี้จะเป็นหุ้น 3 ตัวครับ มี HANA แล้วก็ HMPRO แล้วก็ INTUCH นะครับ มาดูที่ตัวแรกกันก่อนเลย HANA ตอนนี้เซ็ตไทยก็ยัง แกว่ง sideway เนาะรอเลือกทิศทางอยู่เนาะการเมืองยังไม่เสถียรภาพเนาะยังไม่มีรัฐบาล โอเคครับ HANA นี้ เขา break downtrend มาแล้วนะ แล้วก็ sideway ไปสักพักหนึ่งครับ แล้วก็มีการเบรกขึ้นไปได้แล้ว ตอนนี้รอลุ้นยืน EMA 200 ได้ไหม ตอนนี้รอลุ้นยืนยังไง เพราะตอนนี้คือเขากลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วนะ เรียบร้อย confirm มา น่าจะ 3 รอบแล้ว ครั้งแรก break ตรงนี้ได้ break downtrend line ขึ้นมาได้ downtrend line ตรงนี้เนาะเขาเบรกมาได้ แล้วก็ตรงนี้ก็อยู่บนเส้น up trend line เนาะ แล้วก็มาเบรกตรงนี้อีกนะ ที่เป็นแนวต้านเก่า เบรกขึ้นไปได้แนวต้านเก่าที่อยู่ประมาณ 47.9 อะไรเงี้ยครับ เบรกขึ้นไปได้อันนี้ก็รอยืนไหม คนเล่นสั้นได้ออกแถว 47.9 ได้ คนถือ <coughs> มาแล้วมีจุด stop loss อยู่ที่ 42 42 ถึง 44 42 ถึง 42 ถึง 42.4 เนาะมีจุด stop loss อยู่แถวนี้ <coughs> ไม่ควรจะหลุดเนาะ แล้วก็ ทิศทางดีครับ เพราะกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้ว แล้วก็พยายามยืน EMA 200 HANA ก็เป็นขา ขึ้นเนาะ แล้วก็ดูค่อนข้างจะเยี่ยมเลย เนี่ย เป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม มียก high ยก low ด้วยนะ แล้วก็เบรกไว้ได้ เยี่ยม โอเค ตัวต่อไปเลยแล้วกันนะครับ จาก HANA สั้นๆ พอ ไปโฮมโปร ดู กราฟเทคนิคกันครับโฮมโปรครับ เป็น sideway แคบๆ เนาะรอเบรก เนี่ยสามเหลี่ยมแบบแคบๆ เลยรอเบรก อันนี้ รอเบรกให้ผ่าน แนวรับก็จะอยู่ตรงนี้ เป็นสามเหลี่ยม <coughs> อันนี้ก็ติด <coughs> downtrend line อยู่ พยายามขึ้น โฮมโปรคนไม่มีของ รอรับแถว เท่าไหร่ 13.2 ครับ รอรับแถว 13.2 ลงมาเนี่ย แถว 13 แถว 13.3 ลงมาเนี่ย เป็นจุดรับ เนาะถ้ายังเบรกไม่ได้ดูถ้าแต่ถ้าเบรกได้แล้วอาจจะตามได้ อันนี้มีแนวต้านอยู่ตรงนี้ เป็น แนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่ 14.2 เนาะ เบรก 14.2 ได้ตามได้แล้วก็ยก 14.2 มาเป็นจุด stop loss เนาะ ถ้าเบรกได้นะถ้าเบรกไม่ได้ตอนนี้ก็คือ แนวรับเขาจะอยู่นี่ 13.2 แนวต้านเขาจะอยู่ที่ 14.2 อยู่ตอนนี้เนาะ ถ้าเบรกได้จะเป็นการ break downtrend line เพื่อกลับตัวขึ้นเนาะเบรกไม่ได้เขาจะลงมาทดสอบ 13.2 ใหม่ คนจะเล่นก็เล่นได้2ทางเล่น เบรก 14.2 ก่อนแล้วก็ค่อยตามแล้วก็ยก stop loss มาที่ 14.2 แต่ถ้าคนรอย่อก็มาแถวแถวใกล้ๆ 13.2 แล้วก็เป็นจุดซื้อได้แล้วก็ 3.2 เป็นจุด stop loss สุดท้ายงั้นเขาก็จะหลุดลงยาวๆ โอเคครับไง โฮมโปรนี้ก็จะเป็น sideway รอเลือกแล้วแหละรอเลือกทาง sideway down แต่เบรกได้เขาก็จะกลับตัวเบรกไม่ได้เขา ก็ลงไปเล่นข้างล่าง โอเคโฮมโปรก็ไม่มีอะไรครับ โอเคครับมาดูที่ตัวไปครับ InTouch โอเค InTouch ก็เนาะมี ประเด็นอยู่เนาะ InTouch นี้ sideway ชัดเจนเลยตอนนี้ก็ ขึ้นมาแนวต้านแล้วเนาะ คือเป็นจุดขายแล้วอ่ะ คนเล่น swing trade นี้ชอบเลยเนี่ยขึ้นมาขายแล้วเนี่ย เบรกไม่ได้ก็ไปไม่ได้INTUCH ก็ แนะนำให้ขายครับ ใครมีก็ขายไปซะเนี่ยเห็นไหมหลุดมาละ ชนหลุด ถ้าจะเล่นได้คือต้องเบรก 70 76 ไปก่อน ตอนนี้ INTUCH มา รอแนวรับดีกว่า แถว 70 เนาะ แนวต้านเขา 77 ประมาณนี้ เล่นเป็นสวิงไปครับ แล้วก็เป็นข่าวด้วยเนาะ ใกล้ๆ 70 นี้ก็ซื้อขาย 77 ก็ประมาณนี้ครับ INTUCH ไม่เป็นไร sideway อยู่ มาสักพักแล้วกราฟ day รอถ้าหลุดกรอบฝั่งไหนก็ จะเลือกไปฝั่งนั้นอ่ะ อยู่ฝั่งนี้ รับแถว 70 ขายแถว 77 เนาะ รับแถว 70 ขายแถว 77 โอเค INTUCH ก็ไม่มีอะไรครับ <coughs> อันนี้ก็ วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้เนาะครับแล้วผมก็ <coughs> ไม่ค่อยสบายนิดหน่อยไอขอโทษด้วยเนาะไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ ทางช่องYouTube ครับ แล้วก็ทางช่อง Facebook ด้วยในชื่อเดียวกันเนาะ เทรดเด้อ โอเคครับ สวัสดีครับ